ครับก็ขอกลับสู่ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Apollo X นะครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดนะครับเกม pes 2012 นะครับ เกม PES ครับ โอเคครับ ผมจะให้ลิงก์โหลดเกมไว้ด้านล่างนะครับ ครับก็เข้าไปใน Google นะครับ ก็ต้องเอา ลืมเปิดเน็ตครับ ขอไปเรื่อย ขอเปิดแป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เปิดใหม่แล้วครับ โอเคครับ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ ครับเลื่อนมาเลยครับเลื่อนมาเรื่อยครับ นะครับกดตรงดาวน์โหลดนะครับ กดเลยครับนี่ครับดาวน์โหลด กดเข้าไปเลยครับ ครับมันก็จะมี2ตัวให้โหลดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดทีละตัวครับนะครับคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดมา2ตัวแล้วครับแต่ว่าผมโหลดมาแล้วนะครับ ครับโอถ้าโหลดเสร็จแล้วนะครับก็ โหลด ES5 มานะครับแล้วก็เข้า ES5 มาครับแล้วก็ ไปหา ตรงที่คุณ จัดเก็บไว้นะครับผมจัดเก็บไว้ในดาวน์โหลดนะครับก็จะได้หน้าตามาแบบนี้นะครับเราติดตั้งไปก่อนเลยครับ ติดตั้งตัวเกมไปก่อนครับตัว APK นะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับเราก็ต้องทำการแตกไฟล์อีกนะครับ แตกไฟล์เสร็จย้ายไปใน OBB ครับแล้วก็เล่นได้ครับ 100% ครับพร้อมเล่นให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับ แต่ช้านิดนึงนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ กดแตกไฟล์ครับ โอ้ แตกไฟล์ไปที่ครับ ไม่ต้องเลือกแล้วครับ กดตกลงก่อนครับแล้วผมสอนตัดครับ หรือถ้าอยากลัดเลยก็ กดแล้วก็เลือกเส้นทางครับแต่ผม ไม่อยากครับน่าจะงงนะครับ ผมจะพยายามไม่ค่อยตัดคลิปนะครับแต่ก็ตัดไปแล้วล่ะครับ รอก่อนนะครับ รอแป๊บนึงครับ
ก็ได้
<laughs> โอเคนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ เรากดเข้าไปครับ จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็ กดเข้ามาครับ แล้วก็กดค้าง แล้วก็ตัดครับ ตัด แล้วก็ เข้าไปที่ Android ครับ ก็ OBB ครับ แล้วก็วางครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับ เข้าไปเล่นเลยครับ นี่ครับ โอเคนะครับ แล้วก็รอแป๊บนึงครับ มันก็จะโหลดอย่างนี้นะครับสำหรับประมาณตอนแรกครับ พอครั้งที่สองก็จะไม่มีนะครับ รอก่อนครับ เล่นให้ดูเลยนะครับ ตอนโหลดเข้าก็จะใช้เน็ตด้วยนะครับ โอเคครับ มาแล้วครับ แต่เกมนี้ครับเล่นออฟไลน์ได้ครับ ก็เล่นออฟไลน์แหละครับ นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย แต่อาจจะไม่เหมือนในคอมนะครับ เสียงครับ เราไม่ได้ยิน ครับ มีทีม อันนี้มี ไทยแล้วนะครับ นะครับ เอเชีย ผมแค่จะให้มาดูตัว อันนี้ยังเป็นแบบภาคเก่านะครับแบบ